เสียงอ่านหนังสือสรรนิพนธ์พุทธทาสภิกขุว่าด้วยเต๋า สิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวง เราจะมองดูให้กว้างออกไปว่ามนุษย์ในโลกตลอดเวลาที่ผ่านมาที่รู้จักกันอยู่ในประวัติศาสตร์นี้ ถ้าพูดไปถึงก่อนประวัติศาสตร์ มันก็จะมากไป เท่าที่รู้กันอยู่ในประวัติศาสตร์นี้ มนุษย์ก็มีความสนใจที่จะรู้จักต้นตอของสิ่งทั้งปวง ที่เรียกว่าปฐมเหตุ หรือผู้สร้าง ก็แล้วแต่จะเรียกโดยภาษาธรรม หรือภาษาชาวบ้าน ถ้าเรียกว่าปฐมเหตุ นั่นน่ะจะเป็นภาษาธรรม ถ้าเรียกว่าผู้สร้างก็เป็นภาษาชาวบ้านไป มันมีเหตุอันแรก มีต้นตออันแรก ที่มาอันแรก สำหรับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจะออกมา หรือจะยอมรับว่ามันมีสิ่งนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกมันว่า ธรรมธาตุ หรือธาตุ เฉยๆที่มีอยู่แล้ว ทีนี้ที่เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลง ที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนแปลง ที่เปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าสังคตธรรม เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าอสังคตธรรม อสังคตธรรมไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสัจจะ คือของจริง และของจริงนี้เรียกว่ากฎอีกทีหนึ่ง บรรดากฎทั้งหลายของธรรมชาติแล้ว จะต้องเป็นอสังคตะ ไม่อย่างนั้นมันไม่เป็นกฎอยู่ได้ แต่ถ้ากฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นมา มันเรื่องหลอกลวง ตั้งกฎอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้จริง แล้วตัวเองก็ไม่ปฏิบัติอย่างนี้ นี่เรียกว่ากฎที่มนุษย์ตั้ง ไม่ใช่สิ่งเดียวกับกฎที่ธรรมชาติตั้ง เช่นกฎอิทัปปัจจยตา ตายตัว มันเป็นตัวมันเอง มันตั้งตัวมันเอง มันบังคับสิ่งทั้งปวง ใครปฏิบัติถูกต้อง ก็ได้ผลตามที่ควรจะได้ ใครปฏิบัติไม่ถูกต้อง ก็ได้ผลผิดไปจากนั้น นี่เรียกว่ากฎ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกฎอธิปัจจยตา มีอยู่ในฐานะที่จะเรียกได้ว่าเป็นปฐมเหตุ เนื่องจากมีคนค้นกันมากมาแต่เดิม เท่าที่เราจะพบได้ในหนังสือที่มีอยู่เป็นหลักฐานนี้ ก็ไม่เห็นใครได้ค้นพบเรื่องนี้ดีไปกว่ายุคที่พระพุทธเจ้าท่านเกิดขึ้น คือพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์นี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าร้อยองค์พันองค์ที่ล่วงไปแล้ว นั่นเรารู้ไม่ได้ แต่ถ้าสำหรับพระพุทธเจ้าที่มีในประวัติศาสตร์ที่มีในหลักฐานอยู่เช่นพระไตรปิฎกเป็นหลักฐานอยู่นี้ จะพบว่าพระพุทธเจ้าท่านพบปฐมเหตุของสิ่งทั้งปวง เดี๋ยวเผลอไปก็จะกลายเป็นยกตนข่มท่าน ก็ขอให้คิดอย่างทีที่ได้บอกทีแรกแล้วว่า อย่า เพื่อดูถูกผู้อื่นในยุคพุทธกาลนั้น มันเป็นยุคที่ประหลาดมาก แล้วโดยเฉพาะในประเทศอินเดียหรือทวีปเอเชีย ถ้าเราจะมองไปทางทิศตะวันออกสุดในประเทศจีนก็จะ ไปเจอคนที่เรียกว่าเหล่าจื้อ ที่ทำรูปตาแก่หนวดยาวขี่ควายอย่างนี้ เรียกว่าเหล่าจื้อ นี่เป็นคนพ้องเสียงสมัยกับพระพุทธเจ้า เหล่าจื้อแก่กว่าขงจื้อ ในฐานะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ได้แล้ว ขงจื้อเกิดเมื่อก่อนพระพุทธเจ้านิพพานประมาณแปดปี หรือหกปีนี้ ก็แปลว่า ขงจื้อมีอายุหกปีหรือแปดปี พระพุทธเจ้านิพพาน ฉะนั้นเหล่าจื้อเป็นคนพ้องสมัยกับพระพุทธเจ้า ทีนี้ถ้าไปดูหนังสือของเหล่าจื้อก็พบคำสอนของเหล่าจื้อข้อหนึ่งพูดว่า มีสิ่งอยู่สิ่งหนึ่ง มีอยู่ก่อนโลก ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่จิตใจ สิ่งนั้นเรียกว่าเต๋า คือมีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่วัตถุอย่างวัตถุธรรม หรือว่าร่างกายเนื้อหนัง แล้วก็ไม่ใช่นามธรรม เช่นจิตใจ ความคิดนึกรู้สึกเป็นต้นนี้ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง มันมีอยู่ก่อนมีโลกนี้ แล้วสิ่งนั้นเรียกว่าเต๋า สำหรับคำว่าเต๋านี้ต่อมาก็แปลว่าธรรม แปลอย่างอื่นไม่ได้ แปลว่าธรรมกันไปหมด ไม่ใช่แกล้งแปล มันจะต้องจริงอย่างนั้น มันมีคำว่าธรรมนี้ที่ใช้กันอยู่ในความหมายเดียวกันหมด ทั่วทวีปเอเชีย ในยุคนั้นก็ได้ คำว่าเต๋าเสียงมันก็ตรงกับคำว่าทะระนี้ เต๋าแปลว่าทะระ คือแปลว่าทรงนี้ นี่ทางฝ่ายตะวันออกสุด นี่ก็มีเหล่าจื้อ ที่รู้จัก สิ่งสิ่งหนึ่งที่มีอยู่ก่อนโลกเกิด ทางในอินเดียก็มีสิ่งที่เรียกว่าปรมาตมัน ซึ่งเขาพูดขึ้นบัญญัติขึ้นก็ตามเถอะว่ามัน มีอยู่ตลอดอนันตกาล แล้วก็มีอะไรต่างๆแยกออกจากปรมาตมัน เป็นนั่น เป็นนี่ เป็นวัตถุ เป็นกาย เป็นจิต เป็นอะไรก็ตาม จะเรียกว่าอาตมัน ตัวน้อยๆ ออกมาแล้วก็กลับเข้าไป แล้วก็มีเบ่งออกมาแล้วก็กลับเข้าไปนี้เป็นเรื่องของปรมาตมันกับอัตมัน ทีนี้ถ้าไปดูไกลออกไปทางโน้นก็ยังไม่ปรากฏคือว่าทางตะวันตกสุดนี้ ก็ยังไม่ปรากฏ ก็ปรากฏอยู่เพียงแค่ทวีปเอเชียต่อกับทวีปยุโรปคือดินแดนปาเลสไตน์ของพวกยิวนี้ ก่อนแต่จะเกิดศาสนาคริสเตียนเขาก็มีคำพูดบางคำที่เรียกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวงด้วยเหมือนกันเขาเรียกว่าพระเจ้าซึ่งแปลว่า ภาษาอังกฤษตอนหลังหรือภาษาอะไรก็ไม่ทราบที่เรียกกันว่ากอด ก็อด นี่คือพระเจ้า พอมาถึงสมัยศาสนาคริสเตียนก็มีคำว่ากอด หรือพระเจ้านี่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวงมีอยู่ตลอดอนันตกาลนี้เพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าศาสนาคริสเตียนนี้ก็หลังพุทธศาสนาตั้งห้าร้อยปีกระมัง แต่ถ้าสำหรับศาสนายิวซึ่งเป็นต้นตอของศาสนาคริสเตียนในตอนทีแรกแล้วมันก็เรียกว่าไม่หลังพุทธศาสนาฉะนั้นคนทางปาเลสไตน์ตะวันตกออกไปก็รู้เรื่องสิ่งที่มีอยู่ตลอดอนันตกาลนี้เหมือนกัน เขากล่าวไว้ในลักษณะเป็นไกวัลยธรรมคือมีอยู่ในที่ทั่วไป อยู่ตลอดเวลาในที่ทุกแห่งทุกหนไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังมีเบ็ดเตล็ดอื่นๆอีกหลายแขนงที่ล้วนแต่แสดงให้เห็นว่าคนยุคนั้นได้ยอมรับตรงกันไปหมด ทุกมุมของแผ่นดินนี้ ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งก่อนสิ่งทั้งปวงเป็นที่มาแห่งสิ่งทั้งปวงไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งทั้งปวงจะอยู่ตลอดอนันตกาลเป็นเหมือนกับที่รองรับสิ่งทั้งปวงให้สิ่งทั้งปวงเกิดดับเกิดดับอยู่ในฝ่ามือของสิ่งนี้ นี่เรียกว่าสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวงในความหมายทั่วไปไม่เฉพาะพระพุทธศาสนานี่จะเป็นสิ่งที่เราควรจะรู้จักหรือไม่ก็ขอให้คิดดูเองเถิดแต่ถ้าจะมาพิสูจน์กันในข้อที่ว่าพระพุทธศาสนาปฏิเสธสิ่งนี้ไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่ได้ปฏิเสธยอมรับว่ามีสิ่งชนิดนี้ก็โดยอ้างหลักพระบาลีที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ไอ้นั่นมีอยู่ตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดไอ้นั่นมีอยู่ ก็หมายความว่าธรรมธาตุหรือธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตานี่มันมีอยู่อย่างนี้ก็แปลว่าพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งนั้น เป็นอันว่าโดยหลักใหญ่ก็ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งนี้ด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าโดยข้อปลีกย่อยนี้อาจจะกล่าวผิดพลาดกันไปบ้างก็จะได้ทำความเข้าใจกันต่อไปตามลำดับตามความมุ่งหมายของการบรรยายในชุดนี้ที่จะพูดถึงเรื่องสิ่งที่เรียกว่า ไกวัญยธรรม คือสิ่งที่มีอยู่ตลอดไกวัน สิ่งหนึ่งซึ่งมีอยู่ตลอดไกวัน ไกวันก็คือสิ่งนั้นเองเรียกว่าไกวัญยธรรม ก็แปลว่าธรรมที่มีอยู่ตลอดไกวัน ตลอดเวลาอันไม่สิ้นสุด ตลอดพื้นที่อันไม่สิ้นสุด ล้วนแต่ไม่สิ้นสุดไปทั้งนั้น นี่เรียกว่าไกวัน จะเป็นอะไร จะใหญ่หรือเล็กสักเท่าไหร่ จะสั้นหรือจะยาวสักเท่าไหร่ จะเก่าหรือจะใหม่สักเท่าไหร่ ใครๆเอาไปคิดดูสิ ถ้าเข้าใจแล้วจะพบว่าสิ่งที่เป็นคู่ๆเหล่านี้ ใช้กับสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่มีเกิด มันไม่มีดับ มันจึงไม่มีรูปร่างว่าสั้นหรือยาว ว่าเก่าหรือใหม่ ว่านานหรือเร็ว มันไม่มีอะไรที่จะไปใช้กับสิ่งเหล่านี้ได้ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าอสังขตะ อสังขตธรรม หรือบางที่จะเรียกว่า สุญญตา หรือจะเรียกว่านิพพานในความหมายหนึ่ง แต่ในที่นี้เราจะเรียกว่า สิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวง ประกอบขึ้นเป็นคำพูดว่า ไกวัญยธรรม ถ้ารู้แล้วจะมีประโยชน์มากในข้อที่จะทำให้มนุษย์เข้าใจกันได้ง่ายขึ้น ไม่ตั้งตนเป็นศัตรูต่อกัน เพราะว่ามันเป็นเพียงฟองน้ำที่เกิดขึ้นในทะเลด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็จะเข้าใจได้ง่าย สำหรับคำว่าไกวันให้ถือว่าสรรพสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย หรือไม่มีชีวิตก็ตาม เป็นเหมือนฟองน้ำที่กำลังเกิดอยู่ในผิวพื้นของทะเลเท่านั้นแหละ แล้วจะมามัวทะเลาะวิวาทกันทำไม รู้จักตัวใหญ่ ตัวแม่ ตัวดั้งเดิม ที่ไม่รู้จักเกิดแก่เจ็บตาย ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงดีกว่า เพราะว่าถ้ารู้จักหรือเข้าถึงธรรมะนั้นแล้ว มันก็จะไม่มาเกิดเป็นฟองน้ำเรื่อยๆไป อยู่อย่างนี้ มันจะสิ้นสุดแห่งความทุกข์ คือสิ้นสุดแห่งความเกิดแก่เจ็บตาย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าไกวัน ไกวัญยธรรม หรือเกวลัง หรือเกวลธรรม อะไรก็ตามมันน่าสนใจอย่างนี้ มีฤทธิ์มีเดชเหลือประมาณ จนพระพุทธเจ้าท่านก็ต้องยอมแพ้ พระพุทธเจ้าท่านยอมแพ้ว่าตถาคตจะเกิดขึ้น หรือจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม เจ้านี่มันมีอยู่แล้วอย่างนั้น ทิตาวสาธาตุ ธัมมัตตทิตา ธัมมนิยามตา แล้วก็ไปเรื่องไตรลักษณ์ก็มี มีว่าธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา อิทัปปัจจยตา มาในเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็มี